ย้อนเวลาสู่เจ้าแห่งแคว้น บทที่ สิบสาม ราชันใต้ธงเหยียน หนึ่งสัปดาห์หลังศึกใหญ่เสียงศึกสงบแล้วแต่กลิ่นดินปืนยังอบอวลหลินซิวเหยียนยืนมองกำแพงดินเก่าของเมืองชายแดนที่บัดนี้เต็มไปด้วยรอยซ่อมชั่วคราว ชัยชนะในศึกไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนแปลงเขาพึมพำเบาๆพลางเหลือบมองเมืองเสวียหานที่ยังกระจัดกระจายผู้คนอดอยากน้ำดื่มขาดแคลนเด็กๆเดินเท้าเปล่าท่ามกลางดินแตกระแหงและฝุ่นทราย เป้าหมายต่อไปฟื้นเมือง ในหอประชุมหลังคารั่วกลางเมืองหลินซิวเหยียนเรียกประชุมเหล่าผู้อาวุโสผู้ใหญ่บ้านและแม่ทัพเก่าแก่ ในอดีตเมืองนี้อยู่กันแบบวันต่อวันแค่มีข้าวกินก็ถือว่าโชคดีแต่ถ้าเราจะเป็นแคว้นที่ใครก็ไม่กล้าหมิ่นเมืองต้องแข็งแกร่งกว่าศัตรูใดๆเสียงเขาดังชัดและมีพลัง เราจะสร้างเขื่อนขุดร่องน้ำจากแม่น้ำซือหลิวเข้ามายังกลางเมืองทอดยาวสามสิบเจ็ดลี้ถึงกลางลานประลอง ผู้อาวุโสพากันสบตาบางคนอ้าค้างสามสิบเจ็ดลี้นั่นมันผ่านหุบเขาหินถึงสี่ลูกจะเป็นไปได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ในสายตาของคนที่ไม่เคยเรียนรู้หลินซิวเหยียนยิ้มก่อนวาดภาพในกระดานดำที่เขาสั่งคนทำขึ้นจากแผ่นกระเบื้องเคลือบ เขาเขียนด้วยชอล์กสีขาวว่าเส้นร่องน้ำเป็นแนวลาดเอียงคำนวณความชันจากภูเขาผ่านจุดรับน้ำแล้วไหลเข้าสู่แอ่งน้ำเก็บสำรอง ข้าเคยศึกษาเรื่องแรงโน้มถ่วงและการไหลของน้ำหากขุดร่องให้ลาดลงหนึ่งส่วนร้อยน้ำจะไหลเองโดยไม่ต้องใช้แรงงาน ทุกคนตกตะลึงความรู้พิลึกนี้ไม่มีใครเคยได้ยิน เราจะใช้แรงงานนักโทษศึกและผู้สมัครใจจากทหารปลดประจำการค่าแบ่งเป็นห้าหน่วยหน่วยละห้าสิบคนทำงานเวียนสลับในห้าวันต่อด้วยพักสามวันรับอาหารเสริมฟรีไม่มีใครอด เสียงฮือฮาเริ่มดังขึ้นผู้เฒ่าบางคนถึงกับน้ำตาคลอข้าอยู่มาเจ็ดสิบปีไม่เคยเห็นใครวางแผนพัฒนาเมืองจริงจังขนาดนี้ หนึ่งเดือนผ่านไป เสียงเสียมกระทบดินดังก้องทั้งหุบเขากลุ่มแรงงานใส่หมวกฟางเรียงแถวยาวขุดร่องน้ำตามแนวเชือกสีกแสดดิงที่ผูกพาดไว้บนเสาไม้หลินซิวเหยียนเดินตรวจงานด้วยแววตาแน่วแน่ ตรงนี้ชันเกินไปแก้ให้เป็นสโลปอ่อนใช้หินปูฐานไว้ก่อน เด็กชายคนหนึ่งวิ่งมารายงานนายท่านจุดรับน้ำเริ่มไหลแล้ว เขารีบเดินไปดูสายน้ำใสไหลผ่านร่องน้ำคดเคี้ยวกระทบแสงแดดระยิบระยับ ทุกคนเฮลั่นเด็กๆวิ่งมาเอามือปัดน้ำขึ้นมาดื่มเสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี หลินซิวเหยียนยังไม่หยุดแค่นั้น เขาสร้างหอฝึกยุทธกลางเมืองให้ทหารและเด็กฝึกฝนพลังพื้นฐาน สร้างโรงเรียนขนาดเล็กเรียนอ่านเขียนพื้นฐานและการคิดเลข และสั่งผลิตรองเท้ากระดานไม้แจกให้เด็กๆเดินไม่เจ็บเท้า เขาไม่เพียงพัฒนาโครงสร้างแต่เปลี่ยนใจผู้คน คือหนึ่งขณะนั่งตรวจบัญชีเก็บภาษีและแผนปลูกพืชรอบใหม่ เสวียหลานจึงเดินเข้ามาช้าๆพร้อมถาดชาวันนี้เจ้าไม่พักเลยหรือ ยังหรอกเมืองนี้รอไม่ได้หลินซิวเหยียนยิ้มมุมปากแต่ถ้าเจ้ามาชงชาให้ทุกคืนข้าอาจทำงานได้นานอีกสิบปี เธอหัวเราะเบาๆและวางถ้วยชาไว้ ข้างนอกท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาวเสียงน้ำไหลในร่องน้ำยังคงดังอยู่ไม่ห่างเสียงขุดของคนงานก็เบาลงไม่ใช่เพราะพวกเขาเหนื่อยแต่เพราะพวกเขากำลังมีความหวังและบนหอคอยเมืองที่สูงที่สุด ธงเหยียนยังโบกสะบัดในคืนที่เงียบสงบแทนที่กลองศึกด้วยเสียงหัวเราะของประชาชนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตามตอนต่อไปของย้อนเวลาสู่เจ้าแห่งแคว้น